ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
นู่นเพลงเขานับกอง้ตูดซะแล้ว
โอ โอ้ แต่ละตัวดีใจนะเห็นลุงช่างมานะ อืม ดูดูดู
เอา
หน้าสลอนอยู่ ดูดู
ลุงช่างมาจากทำธุระแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอาแล้ว เอาแล้วเข้าบ้านไม่ได้
ต้องได้กอดไว้แล้ว โอ้ยใจลายก็มา
หันษาแล้ว
โอ้ยลมดู
ระเวงหันษา
เฮ้ยห่วงจะช็อตเด่นนะปะ
ลุงตีลังกาลงเลย ตีลังกาไปแล้ว
โอ้ยหนอ
ได้บ่ทันบ่เจ้า
ไม่ได้ไม่ได้
บ่ทันละ
จีขาปัง
แก้วมาแค่อะไร
มาถึงลุงต้องมาดูสิ่งนี้นะทุกคน
เขาแวะรับไม่ดานนี่เลยเหรอ
ก็น่าจะ
จะทำไมไม่รับมา
ก็คงไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยกันหรอก
ถูกอะไร
นิกนิกนิก
นิกกี้
ที่เราแย่นี่หน่อยดิ
นิกกี้เดี๋ยวเพิ่งกินมาเมื่อกี้เนี้ย
ทำไม
บอก
ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ไม่หนัง
นิก
เอาแล้วนะ
ทุเรียนติดดอก
เดี๋ยว
เอาเบอร์ข้างหลังจะสตาร์ท
ป้าแตนอยู่ ลุงรับมันเลยเหรอ ลุงรับเลย
ประวัติได้เยอะไหม
ลุงไม่ถามหา
ประวัติได้หลายอยู่อ่ะ
แต่ว่า
ได้อยู่
ผู้ผู้หันไปผู้หันไปเบิ่งเล่าเล่าเอฟก็เลยผู้
อยู่กกอก หันไปพุ่น
หันไปผู้ประดาหันไปพุ่น อันนี้อ่ะอันนี้
ป้ามีข้าวแล้ววันนี้บ้าง
หันไปพุ่น หันไปพุ่น
นิก
มาทุเรียนดกแท้
นิก
คุณอ่ะ
จองไว้เลยกี่มา
เอาสักก้อนเอาสักก้อน
จองไว้เลย
เปิดตลาด
ฮะ
ทุเรียนเป็น
เปิด
ติด
พวง
ตลาดจอง
เด้อปีนี้น่ะ
เปิดตลาดจองทุเรียน
โอ้ยผักหวานเก็บเอาเลยน่ะ ชื่อใด
โอ้ยมันสั้นอยู่
นี่ นิก
หาบเมื่อบอก
หาแล้ว
ฮะ
ผักหวานหาบเมื่อบอก
คนละกระสอบปุ๋ยเลย
ว้าย
คนละกระสอบบอกเออ
บ่ได้ว่าแล้ว
ของค่อยค่อยเอาไปฝากเจ้าค่ะ
ต้นผักหวานสะเทือน
โอ้
ไอชิดขึ้นเอง
บอกนึกว่าเจ้าขึ้นปุ๊ไปนึกว่าเจ้าขึ้น
ดีนะไม่หัก
บ่ได้ขึ้น
ชิดนี่แหละขึ้น
ไอชิดละขึ้น หน่อยทะลุ
โอ้
ต้นผักหวานสะเทือนมา
เป้าแล้วโบลิ่
มีอยู่ต้นผักหวานสะเทือนมันบ่หัก เพราะลูกจานเท่ามัน
ของของของแม่หนิงไม่ต้องขึ้นแต่ของป้าดาเนี่ยโหแค่ถ่ายก็ยังจะลื่นลงลื่นลงลื่นลง
คันดินมาสะเทือนดิ
แต่พอไม่ด่าเขาก็ยังสไลด์แล้ว
สไลด์บ่
บัดมู่มาฮู้บอลอยู่ที่ไหนเทิงยอดยอดเลย
ไงแท้ ไปห่อ
นี่ที่นี่ถ้ามันจับนะเนาะนี่โอ้โห
ถ้ามันจับนะหลายหลายพ่วงค่ะคุณอ่ะ
สุดยอดเลยแล้ว
อืม
จับแค่สิบลูกนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะพูดถึง
นะ
อย่าฮอดสิบเลย
ต้นละสิบหมดดีไหมแม่
สี่ลูกนี่ก็โอเคแล้วปีแรกอ่ะ
ใช่
เพราะว่าส่วนมากมันเป็นแล้วมันจะไม่ค่อยจับนะปาน
ส่วนมากดอกมันจะร่วงโรย
ใช่มันจะร่วงนะโอ้ยนี่ค่ะ
อย่าไปท่วงมาหลายมันละอาย
<laughs>
ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเลย
เออนะเออ
ต้นเสือนะมาครั้งนี้
ปาราถึงกับร้องฮู
โอ้โหโอ้โหอย่าละจิ
ฮูฮู
ต้นมันอุดมสมบูรณ์จริง ๆ เนาะ
อืม
โอ้โหโอ้โหอยู่
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเหรอ
ปีนั้นของแม่ดาเป็นนะติดสองลูกเหรอฮะ
อยู่เอาอยู่ตรงไหน
อืม
อยู่หลังบ้าน เขามีต้นทุเรียนเนาะ
อ๋อติดแล้วใช่ไหม
ติดเขาเขาได้กินมาสามปีแล้วมั้ง
พร้อมกันกับลุงแต่ว่า ของค่อยน่ะเตี้ย
อ๋อ บ่
เออไม่สูงเท่าของลุง
โอ้ได้ได้กินลูกมาแล้ว
สามปี
ยังกำลังติดแบบนี้แหละ
เอาไม่ใช่ที่น้องวิวที่เอามาตอนนั้นล่ะ
บ่
ฮะ
ของใครล่ะ
เอาของไม่ได้ก็เคยเอาไปกินใช่เหรอ
ตอนไหน เคยเอามากินที่ติดนะเนาะ
ครับเพราะ
โอเค
อันนี้ละวะ
ว่าไอ้ พาโอมผม
อ๋อ
ไปขึ้นรถที่ล่ะ
อ่ะลุง
ย่านี่
อันนี้เอามาฝาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มะขามสามรสกับมะขามหวาน
ครับ
ป้าแตกแน่แล้วเมารถ
อ้าวนี่นี่กินมะขามสามรสนี่ย่า
ตามสามรถมาให้หน่อย
นี่
ไปให้
เอาไปเลยจะได้ไม่เมารถ
มาถามสามลูกเขาไม่
พาไปแต่เนี่ย
แมนมันสิสวงวะเลยแหละ
พาไปแต่
อ่ะ
แม่พีก็มีของฝาก
นี่นะคะของ
อืมนี่
ของ
ฝากแม่พี
มะขามหวานแล้วก็สับมะขามสามรส
ก็ออก
เออต้องทยอยออกนะคะทุกคน
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มเฮ้ย
อ่ะ อ่ะ
ถ้าเป็นแม่เบ้นมาหลุดแล้วฝัน
โอ้ป้าเมารถป้าลองมะขามสามรสก่อนเผื่อหายเมา
เออเอามามาทางงานน่ะ
อืม
เพราะว่าเขา
เมา
ตัดคลิป
ค่อยไม่เมาค่อยมีเบื้องบนเลยก็เบื้องกระทาง
ตัดคลิปบนทาง
เออถ้าตัดคลิปมาแน่นอน
อ๋อตัดเข็บทาง
โอ
เขาบอกว่า
้
โค้ง
เขาไม่ตัดเขาไม่ตัดลุงบอกตัดให้หน่อยตัดให้ลุง
ว้าย มันนี่วินเลย
ไม่ไหวเลย
กลางเลยนี่
มึนหัวเลยติ
ไม่ไหว โอ้มาจากมาจากวานอนไม่เมา
เออได้ห่อหมักเฟือง
มาเมาเอาตอนดงหลวงกกอก
ย่ารู้เก็บอะสวนเล่น
เออเจ้า
โอ
หินเนี่ย
บอกโอ
้ย
นี่แหละไปฝากแกพา
้ ได้ของฝากให้ยาพาแล้ว
ดูของป้าสิ
จ้าไปตามหาปากแปรแล้วบอกว่าจะกลับก่อนจงไปหนี
โอ้ไปไหนแล้ว
อ้าว
ขึ้นเขาเหล็กไฟแล้วบ่
คนละขับค่อยหาย
ไม่มีเพื่อนกลับแล้วแหละ
เราจะไม่ได้ประกาศตามหาบ่
จะกลับยังไง
คนละขับค่อยเสียไปอีกแล้ว
ลูกพี่หายแล้วอะไรหาย
ไอ้เสีย
อะไรพี่ป่ายังสะพานไปลองดู
ฮะ
พี่ป่าสะพาน
จะพูดผู้เดียวบ่ สะพานใส่
แล้วข้างไหนน่ะไปรอมึงรู้มันมาแพ้บอก
บอสบอกว่าไปย้อนความหลังว่าซาน
ไปย้อนความหลังคุณมันมามามันมานั่น
ฮะ
ไป
เราข้างหลัง
ลูก
ย้อนความหลัง
บ่
แค่ได้จะเมื่อไรบาทพวกฉันจะเป็นบาทเลยบาท
ไม่ใช่ไปหาคลิปสั้นเลย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย มีแต่แนวเนาะอันนี้ก็ได้
ไปย้อนความหลังร้องไห้
เห็นอยู่ป่ะ
อืม
จูจีไปแล้วเหรอ
ไปยอมความหลังกันปะ
เออ
โอ้ไปย้อนความหลังอ่ะไปไป
คิดถึงอดีตคิดถึงอดีต
คิดถึงจริง
โอ้
เดี๋ยวมันรอแต่ปลากล้วย
ตามหาแอดชิดด่วนนะคะแอดชิดหาย
ไม่ จะไปร้องไห้ใต้ ต้นนั้นสะพานน่ะนะคือทอดความหลัง
โอ้ ไปร้องไห้ใต้สะพานลอย
แมน
โอ้
คือตอนตอนอะไร
นี่
กกอก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอาแล้ว คนละขับค่อยหายไปไหน
เออ
ให้อภัยแล้วจงกลับขึ้นมา
เออ ปุ๊ปุ๊จะได้กลับไหม
นี่แหละคอยจะกลายกลับยังไงทีนี้ คอยจะไม่ได้ยู่รถเมื่อเหรอ
ขับกลับเองเลย
กุญแจก็ไม่มีเขาไม่ได้
เออ ทิ้งพี่บ้าไว้อยู่นี่
เขาไม่ได้ปากกุญแจไว้เลย
โอ้ยงานเข้าแล้วเจ้าที่นี่
มีแต่แนวกินมันตะกบรอดีกว่าทุกคน
มันหวานอยู่ป่ะปุ๊
วานอยู่
น่าจะหวานนะเพราะว่าฝนยังไม่ตก
นั่นแล้ว
อืมถ้าฝนตกเนี่ยไม่เป็นตะกินเลย
กินมาตะกบรอก่อนทุกคนเอ๋ย
อืม
หน้าบ้านลุง
อืม
กินรถ
นี่ถ้าหลานค่อยมาแล้วมันจะชวนมาเก็บลูกตะกบนี่แหละ
อืม เป็นอะไรบัตร ไอ้คิดดีใช่
<laughs> ตามหาชิดด่วน อยู่ไหนชิดเอ้ย
เห็นอยู่ป่ะ ไปเบิ่งต้นฝ้ายเบิ่งเอาไป
โอ้ยเพื่อนน่ะ ลุงสีเมื่อพระเพื่อนแล้วไปเบิ่งต้นไฟ
ไปเลย
ฮะ เออ
บ้องนี่ป่ะ
เออยวกยวกล้านนี้แล้วนี่ ตรงนี้เราเรายวกยวกอ่ะ เชื่อไหมค่อยเข้าไปดูคลิปเก่าๆนะค่อยไปเห็นตอนนั้น เขาไอ้พลอยน่ะเล็กๆนะตัวดำๆปีลี่นะผมสั้นๆเนี่ยตัดหน้ามา <laughs> โอ้ยฮะ
ถ้าสมมติว่าลำร้อยกว่านางลำล่ะเราจะไปลำตรงไหน
เออมันไม่มีที่ลำมาขึ้นรถมาสั้น
รถ
ไปกัน
รถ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 
โอ้ วิ่งแล้ว
เอาแลนแลนแลน ขึ้นรถแล้ว
โอ้ ต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทัน เดินทางปลอดภัยค่ะ
ตามหาพี่บ่าเห็นหรือบอก
ยังบ่เห็นยังไปใส่
ว่าเห็นอยู่
ไม่เห็นวี่แววและร่องรอย
มันมันมุดมุดหูหูบ่วงหรือบอกหู
ต้องใส่ไปหาเซียว อืมเพิ่นไปหาเซียวเพิ่น
นอนบ้านค่อยก็ได้เดี๋ยวปูเดิน
ไปหาเชียวบ่
แมน เอากับมือหลายมือก้อนน่ะก็เซียวมามาเอิญอยู่แถวนี้เด้
โอ้น่าเชียร์
<laughs> เซียวชิดนะ
โอ้นึกว่าใคร
เออที่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเราได้ผลมากเลย
ค่ะ เออได้ผลมากเลยใช่ไหม
มีแห้งยาวๆ เดี๋ยวมือหลังสิพาไป ทำผมพอพี่ว่างเด้อ
ไปใส่
ลองไปคุดเป่าพวกผักหวาน
โอ้ ฮะไปคุดครบเมื่อวาน
มาย่างของฝากตาชาญอ่ะ
เอาขึ้นรถแล้วมันบอบ่ได้
โอ้
จองไว้แล้ว
ลืมหยังบ่ย่า
ในบ้านเราขึ้นมายังของฝากตาชาญอ่ะ
ผมจ้างค่าหลายคนอยู่
ฮะ
โอเค เอาคืนแล้ว
ค่ะ
ไม่พอคืนแล้ว
โอเค ไปเดินทางปลอดภัยค่ะเฮ้ยไอ้ผู้
เหลือคอยผู้เดียว
โตบไดเมื่อ
ไม่เป็นไรบ้านพี่ยังมีอยู่
ไอ้ผู้ถึงกับร้องไห้นะคะทุกคน
บคสก็มีอยู่
บกสก็มีอยู่
โมมีรถจีเมื่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รถวิ่งอยู่ไปไปบคส
ว้าย อ่า
บ่